วันนี้นะคะเราพามารู้จัก กับลักษณะของหนอนชอนใบนะคะที่ รบกวนมะเขือ นะคะ จะเห็นว่าลักษณะของใบค่ะจะเป็นลายเส้นแบบนี้นะ ถ้าเราเจอค่ะอย่างแรกเราเด็ดออกเลย เราเจอตรงไหนเราเด็ดออกเลยค่ะนะคะ เราเด็ดออกเลยนะ แล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ มันจะเป็นลักษณะของใบที่มีลายเส้นแบบนี้นะคะ ตัวมันจะเล็กมากค่ะ จะมาจากพวกเออแม่ผีเสื้อนะคะ มาวางไข่แล้วเขาก็จะสอเอ่ออะไรนะคะ ฝังเข้าไปในนี้ค่ะ แล้วก็กินเส้นใยนะคะ กินเส้นใยของพืชเนี่ยนะคะ เอ่อหรือ อันนี้ก็จะมีนะ เราเจอค่ะ เราเราเด็ดออกเลย ทีนี้ในกรณีที่มันระบาดมากๆนะคะ คงสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วเราจะป้องกันมันได้ไหม ได้ค่ะ อย่างแปลงพวกนี้ค่ะ มะเขือพวกนี้ เอ่อแอดมินนะคะจะฉีดพ่นนะคะ น้ำส้มควันไม้นะ สลับกับใช้ทริปโตฟาจซึ่งเป็นส่วนผสมของบิวเรียนะคะ บิวเรียกับเอ่อ เอ่อเมทาไลเซียมนะคะเนี่ยก็พอถึงเวลามาช้ามาหรือว่างๆเราเดินผ่านมาเราก็จะมาสำรวจนะคะว่ามันมีไหม ถ้ามีอันแรกเลยเนี่ยจิงน้อยก็จะเด็ดจะเด็ดใบออกนะคะ แบบแบบที่เห็นเห็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเยอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้เห็นเลยค่ะ เป็นลายเส้นเลย เราเจอปุ๊บอันแรกเราดึงออกตัดออกเลยค่ะ อย่าทิ้งในแปลงนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไข่อ่ะมันก็จะลงไปฝังตัวอยู่ในดินที่อยู่ในในในแปลงอ่าเห็นนะเนี่ยเนี่ย จะจะอย่างนี้นะคะ อันนี้จริงน้อยจะพ้นอ่าสองสามวันก็พ่นทีก็จะใช้สลับกับเอ่อน้ำส้มควันไม้นะคะ กับตัวตัวทริปโตฟาน ก็จะใช้เนี่ยค่ะน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะคะฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นนอกจากตัวจะป้องกันไอ้เจ้าหนอนชอนใบได้แล้วนะคะก็ยังป้องกันหนอนอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือว่าก็จะมาสลับกับตัวนี้นะคะทริปโตฟาทริปโตฟาตัวนี้จะเป็นเชื้อพันธุ์นะคะ เป็นเชื้อ บิวเรียนะคะ ผสมกับเมทาไลเซียมนะคะ ก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการขยายคือตัวนี้จะใช้ได้สองแบบคือแบบขยายแล้วก็แบบไม่ขยายนะคะ ในการป้องกันกำจัด
หากมีข้อสงสัย พิมพ์คำถามสอบถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ